เลย มีน้ำข้าวไปให้ด้วย แล้วก็มีผงโรยข้าวชื่อว่าพริกกับเกลือ พริกกับเกลือก็คือมีส่วนผสมของ น้ำตาลมะพร้าวมะพร้าวแล้วก็ดอกเกลือ3อย่างนะคะเป็นพริกกับเกลือที่ไม่มีพริก และอีกอันหนึ่งก็เป็นพริกขิงแห้งที่ไม่มีขิง ความหมายคือเผ็ดเท่าขิงแต่ไม่มีขิงเขาใช้คำว่าพริกขิงแห้งนะคะ ก็เป็นผงโรยข้าวอีกอันหนึ่ง ต่อมาเป็นตัวปลาเกลือปลาเกลือย่างถ่านเนี่ย เราเอามาจากเสนา ก็คือเป็นอำเภอที่อยู่ในอยุธยานะคะอำเภอเสนา เอาปลามาแล้วก็ย่างใช้เวลาย่างประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงย่างด้วยไฟอ่อน จะมีความหอมของสโมกแล้วก็กลิ่นใบตองมากๆ แล้วก็ตัวเนื้อปลาเนื่องจากเราค่อยๆย่างให้มันสุกก็ยังมีความฟูอยู่ จะมีความเค็มอ่อนๆ แล้วก็ทานคู่กับแตงโม แล้วก็มะม่วงสุกค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่ a must เพราะว่าเราใช้มือทานได้เลยด้วย ก็จะเป็นวัฒนธรรม คือมันมีครบทุกองค์ประกอบที่อยู่ในนั้นนะคะ เราจะได้สัมผัสถึงข้าวหุงหม้อดินแบบเช็ดน้ำปลาเกลือพอทานพร้อมแตงโมหรือมะม่วงสุก แล้วก็ใช้มือ ยกนิ้วให้เลยเมนูนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด
เมนูคุณยาย